กราบสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมนะครับอีกแล้วนะวันนี้ก็จะมาสั่ง ของมา รีวิวให้ดูนะวันนี้ก็จะเป็นการ์ดลายเซ็นนะแต่ไม่ใช่ลายเซ็นนักฟุตบอลนะเป็นลายเซ็น americanfootball นะครับผมราคามันถูกมากแต่ไม่ได้สั่งใน Shopee นะ กล่องนี้นะสั่งใน Lazada นะครับผม ร้านอโลฮานะครับผมลองไป search กันดูนะครับผม เดี๋ยวลองสั่งนะครับนี่เป็นกล่องแรกนะที่สั่งจาก Lazada นะครับผม ส่วนทั้งหมดนะครับผมตรงนี้ครับก็เป็น2ใบนะแต่ผมขี้เกียจแกะแล้วนะ ทั้งหมดนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันของ Lazada นะ กล่องภายนอกนะเขาแพ็คอย่างดีนะครับผมนี่มีระวังแตกด้วยนะ เขาแพ็คแน่นแน่นหนานะรู้สึกว่าแน่นหนาดีนะครับผม มา นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกัน โอ้เขาแพ็คแน่นหนามากนะค่อนข้างจะแกะยากหน่อย เดี๋ยวขอเลาะก่อนนะ ค่อนข้างจะแกะยากอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ค่อนข้างจะแกะยากอยู่นะเขาแพ็คมาหนามากแน่นหนาดีนะผมนี่ โอ้มีใบนะอ๋อเป็นใบ ทางของทางร้านนะครับนี่ นะครับผมเป็นใบของทางร้านนะครับ หนึ่งใบนะครับผมโอเค แล้วก็นี่โอ้เขาแพ็คมาใช้ได้นะใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะคล้ายๆกับร้านที่ผมสั่งใน Shopee เลยนะ การแพ็คของก็แน่นหนาดีนะแต่เขาใส่สกอตเทปเยอะมาก แกะยากนะครับ แกะยากไปหน่อย ถูกแล้ว เขาพันสกอตเทปรอบ bubble เลยนะมันไม่เหมือนร้านนู้นนะ ร้านนี้เขาพัน มาหนามากนะผม โอ้โหพันมาหลายชั้นมาก พันมาหลายชั้นมากครับนี่นะครับผมนี่ ก็เป็นนะครับผมนี้หมดแล้วนะ แล้วผมเรามาดูด้านหลังนะโอ้เขาติดสกอตเทปมาให้ด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับผมเรามาลุ้นกันเลยนะครับ โอ้เข้าแถมการ์ดมาด้วยมันเป็นการ์ด base ธรรมดานะก็ปิดไว้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห คือแกะไม่ได้เลย แกะไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เขาใส่ใจมากนะนี่แกะไม่ได้เลยนะผมต้องไปตัดออกนะแป๊บนะครับผม นี่ครับเขาติดสก๊อตเทปมา ทุกที่เลยนะ ตรงฝาตรงทางเปิดนี้ด้วยนะโอ้โหมาครับผม นี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่นะครับ ใบนี้เป็นโอ้โหนะครับนี่ เป็นดัลลัสนะครับดัลลัสคาวบอยนะครับผมนี่เป็น rookie นะ เป็นการ์ด base นะครับผม CeeDee Lamb นะครับ WR 88นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม2020นะครับเป็น rookie นะครับผม NFL นะครับผม ผมยังไม่เคยเปิดเลยนะ นี่นะครับ โอ้โหเป็นลายเซ็นนะครับผม น่าจะเซ็น on card ด้วยนะครับผมนี่สวยมากนะครับผมใส่ top load มาให้ด้วยนะครับผมใส่ซอง ลิลลี่ไลลี่ลีนะครับผมไลลี่ลีนะครับ rookie นะครับ autograph นะครับผมเป็นลายเซ็นของ rookie นะครับผม นี่ครับ Premier Draft 2021นะครับผมนี่ นะครับผม ประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมมีข้อมูลอยู่นะ Riley-Lees นะครับ นี่นะครับผม ส่วนสูง 6.0 ฟุตหรือนิ้วไม่รู้นะ น้ำหนัก 200 lb นะครับผม เกิดวันที่ 6 เดือน 2 ปี 98 นะครับ นี่ hometown นะครับ Liberty Valley 2 นะครับ 2 มีทวิตเตอร์ด้วยนะครับ Lily Lee นะครับ @LilyLeeNorthwestern นะครับผม นี่ก็บอกรายละเอียดนะครับผม <coughs> carry นะครับเล่นไปกี่นัดอะไรประมาณนี้นะผมไม่เข้าใจนะผม นี่ครับของ congratulation นะครับนี่ โอ้โห Label on the front of this card เซ็น on card นะครับผมนี่ the front นะครับเซ็นหน้าของการ์ดนะครับผมโอเคนะครับ น่าจะเป็นการ์ดของบริษัทนี้นะ เศษนะครับผมเศษ โอ้โหนะครับผม ราคามันถูกนะผมก็เลยจัดมานะครับผม ผมเอาหมดนะครับผมถ้าเป็นการ์ดลายเซ็นนะครับ นะ เป็นการ์ดลายเซ็นนี้ผมจัดมาเลยนะครับ นี่นะครับ มาดูกัน นี่นะครับผมโอ้ลายเซ็น on card นะครับใช่เลยครับลายเซ็น on card นะครับผมนี่สวยมาก สวยมากนะครับ นี่นะครับผมสวยมากนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า นะโอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เย้สวยงามครับผม